สวัสดีครับอาจารย์หมอยาแล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบดู่ทุ่งทุกท่านครับผมจักรกฤษจากเพจดู่ทุ่งสมุนไพรเพิ่มขนาดท่านชายนะครับ YouTube นะครับแล้วก็ไลน์นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าถึงสรรพคุณของดู่ทุ่งนะครับ สูตรดู่ทุ่ง สูตรนี้นะครับ ดู่ทุ่งสมุนไพรดู่ทุ่งคุณจักรกฤษนะครับดู่ทุ่งสดดองน้ำมันนะครับ ก็ผลิตจากดู่ทุ่งแท้ๆ 100% นะครับที่จักรกฤษทำนะครับผม ก็จะให้ดูครับผม นี่ก็เป็นดู่ทุ่งสดดองน้ำมันนะครับที่พร้อมส่งให้ลูกค้าหมอยาที่ท่านสั่งมานะครับ ก็ใช้การหมักกับน้ำมันตำรับของจักรกฤษนะครับแต่ว่าน้ำมันไม่เยอะนะครับมีความเป็นเนื้อดู่ทุ่งอยู่ พอสมควรนะครับนี่ สูตรนี้ก็ทำมาจากนี่ครับ ดู่ทุ่งนะครับที่ไปขุดมานะครับนี่ ขุดมาจากทุ่ง จากนานะครับหัวเล็กหัวใหญ่ก็คละๆกันนะครับ โอ้ยใหญ่ๆก็ประมาณนี้ครับผม เหลืองมากอันนี้ล้างแต่ยังไม่ได้เอาเปลือกออกนะครับจะต้องมาขูดเอาเปลือกออกก่อนนะครับพอเราล้างเอาเปลือกออกแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับเอาเปลือกนอกนะครับ เหลือแต่เปลือกในกับเนื้อสีเหลืองๆนะครับเราจะเน้นสีเหลืองๆอันนี้ผมยังไม่ได้ปาดหน้านะครับ ให้ดูเฉยๆนะครับ เนื้อสีเหลืองๆมันก็จะเป็นเหลืองๆแบบนี้ครับ ทีนี้สรรพคุณการใช้งานนะครับ ดู่ทุ่งสูตรนี้นะครับสามารถเอาไปใช้เพิ่มขนาดท่านชายได้นะครับอย่างแรกอย่างที่สองก็เอาไปทา ลด รอยด่างดำบนใบหน้านะครับลอกฝ้าทำให้หน้าขาวนะครับ อันที่สามก็ <coughs> เอาไปทาลบรอยตีนกาได้นะครับผมก็คือจับได้นะครับจะกิดไม่ได้ใส่ถุงมือนะครับเดี๋ยวจะว่า <laughs> หลายคนบอกว่ามันคันผมทำมา3 ปีแล้วไม่คันนะครับ ลูกค้าที่สั่งไปนะครับก็เอาไปวิธีใช้ก็แบบนี้ครับ ถ้าคนส่วนใหญ่สูตรนี้จะแนะนำสำหรับท่านที่รู้ตำรับนะครับ อันนี้จะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับอันนี้คือเป็นน้ำมันดู่ทุ่งเข้มข้นเลยนะครับนี่ เข้มข้นมากครับ ถ้าเราเอาสูตรน้ำมันตัวเนี้ย ไปทาเพิ่มขนาดนะให้ทาบางๆนะครับทาแบบสูตรทาให้ทาเฉพาะข้างบนของอีจุ๋ยเรานะครับนี่ถ้าเพิ่มขนาดก็ทาข้างบน ข้างบนแล้วก็ด้านข้างซ้ายขวาแค่นั้นหัวถอกห้ามโดนนะครับ ท้องห้ามโดนไข่ห้ามโดนทารูปบางๆให้มันแห้งนะครับ ทาแล้วถ้ารู้สึกร้อนหลังจากทาประมาณ2 ชั่วโมงถ้ารู้สึกร้อนล้างออกนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตำรับการทาลอกฝ้าทาหน้าขาวก็ให้เอาน้ำมันเนี่ยครับไปผสมกับโลชั่นทาผิว หรือว่าผสมกับ พวกมะขามเปียกพวกธนาคาตามสูตรนะครับแล้วก็มาพอกหน้าไว้ก่อนล้างหน้าตอนเย็นเท่านั้นนะครับพอกแค่5 นาทีนะครับแล้วก็ล้างออกล้างหน้าปกติแล้วก็นอนห้ามทาตอนเช้านะครับ ส่วนของการทาลบรอยตีนกาก็ให้เอาน้ำมันอันนี้ครับผสมกับโลชั่นทาผิวอัตราส่วนเท่ากันพอกหน้าเราไว้ก่อนล้างหน้าตอนเย็นเหมือนกันนะครับผมตำรับสูตรอื่นๆก็ลองดูนะครับผมมีอะไรก็มาคอมเมนต์ข้างล่างนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมคลิปนี้เอาแค่3 นาทีสวัสดีครับ